สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ผมก็จะมาสุ่มจี้ข้างล่างอีกแล้วนะ <laughs> มาสุ่มจี้ข้างล่างอีกแล้วนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ มีหลาย ไอ ดี ก็ต้องสุ่มนิดหน่อยนะครับทุกคน ไอ ดี นี้ก็จะมาหาเหมือนเดิมนะครับผม แทมโบลีนของโดนก๊อปปี้นะ จะเอาไปเล่นกับตัวเดิมเลยนะครับทุกคน เอาไปเล่นกับตัวเดิมเลยนะ ผู้พิพากษาอาดูบีสนะครับ จะเอาไปลงลีกนะ ที่ผมเล่นผู้พิพากษาอาดูบิสเพราะว่าผมชอบขังฟองนะครับทุกคน แล้วก็การสร้างเมืองของมันเนี่ยมันมีโอกาสที่จะสร้างสามหลังเนี่ยห้าสิบ ห้าสิบเลยนะอืมมันก็เยอะนะครับ ผมเลยชอบเล่นตัวนี้มากกว่าอาดูบิสตัวเก่านะอาดูบิสตัวเก่ามันสร้างสามหลังแค่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอืมต่างกันแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ผมไม่ค่อยชอบตัวนี้เท่าไหร่ ผมอยากเล่นตัวนี้นะ เพราะมันมีขังฟองนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยดีกว่าเนาะอืม ไอ ดี นี้มีสามสิบล้านแล้วนะอีเวนต์การ์ดรอบหน้าโดนผมแน่ <laughs> รวมปีก รวมปีกโดนผมแน่ เดี๋ยวเรารับจี้ข้างล่างไปก่อนเลยนะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ โห และได้จี้ในอีเวนต์มาแค่อันเดียว ดูทรงแล้วน่าจะเป็น A บวกนะ ไป เฮ้ย เป็น A บวกจริงด้วย เฮ้ย ของจริง เออ กล่องเดียวก็ได้อยู่ ไม่ใช่สิ ชิ้นเดียวก็ได้อยู่นะ ดีกว่าไม่ได้เลยนะครับ มาครับ ไอ ดี นี้มีอยู่ สองหมื่นสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เพชรนะ สองหมื่นสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เพชรนะ ไม่รู้ว่าจะปิดที่เท่าไหร่นะครับ ไปครับ กล่องแรก หมุน <laughs> กล่องแรกก็หมุนแล้วอ่ะ โอ้ย แล้วชื่อเด้งอย่างไว แสดงว่าไม่ค่อยมีคนสุ่มนะ เอ้ย มาแล้วนะครับ A บวก แล้วก็ A มาด้วยนะ กล่องแรก อื้อหือ สุดยอด แค่กล่องแรกก็รู้แล้วนะครับ ว่าเราจะปิดน้อยนะ เป็นไง มาอีกไหม โอ้โห ไม่มานะ มาเป็น A สองอัน อืม รอบนี้แสงไม่มาเลยนะ เฮ้ย ปิดน้อยนะ ปิดน้อยเถอะนะ สักสองพันอะไรอย่างเงี้ย อืม เงียบกริบ เงียบกริบ เริ่มนิ่ง เริ่มนิ่ง โอ้โห แสงไม่มาเลยครับ โอ้โห แสงยังไม่มาอีกนะ มาแล้ว ไอ้เป็น S มาเลย ปึ๊บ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  เพื่อนๆปิดกันไปเท่าไหร่เนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยไว้ด้านล่างได้นะครับผม คือผมอยากรู้นะ ว่าเพื่อนๆปิดกันไปเท่าไหร่นะครับ <laughs> เพราะว่า เรทออกเจี้ยงรางเนี่ย การันตี หกพัน แปดพัน แน่นอนนะ <laughs> สำหรับผม แต่ไม่รู้ว่าเพื่อนๆปิดกันไปเท่าไหร่นะ รอบที่แล้วที่สุ่มไปโดนไป สองพัน กว่านั้นดวงดีนะ อืม ดวงดีมากนะครับ แต่ตอนเนี้ย สุ่มมา A บวก ไปไหนแล้วเนี่ย นี่แหละ เออ มาแล้วนะ ได้มากี่ชิ้นแล้วไม่รู้นะครับ สุ่มไปเรื่อยๆ โอเค เปิดลัคกี้ก่อน เผื่อจะมาสักอันนึง เป็น A มาก็ได้นะ อยากได้ A เยอะๆเหมือนกัน ถ้า A บวกมาเยอะเนี่ย หรือว่าผมปิดน้อยเนี่ย ผมจะหาอีกจี้หนึ่งนะ เป็นโดน โดนการเดียนนะ จึ๊บ ไม่ใช่โดนการเดียนดิ ผมจะหาแมว ไอ ดี อีก ไอ ดี หนึ่งผมจะหาโดนการเดียนนะครับ ไอ ดี นี้จะมาหาหมัดแมวเหมียวนะ เพราะว่า ไอ ดี นี้มีวินเทอร์นะครับ อืม ผิด ไอ ดี ผิด ไอ ดี ไปหน่อย การ์ด B ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ อืม เริ่มนิ่ง เริ่มนิ่ง นี่แหละ เอ้ย B ล้วน B ล้วน โอ้โห แสงไม่มาเลยนะ โอ้โห แสงไม่มาเลย เดี๋ยวเราพักก่อน ขอไปขายก่อน <laughs> ก็ไม่ ไม่ใช่ขายการ์ดสิ ออก ออกไง ขาย ขาย นี่ ขายจี้นะ หนึ่งชุด สองชุด แล้วก็นี่ไป A บวกด้วยหนึ่งชุด นี่ ขายไปเลย ดูทรงแล้วมีไว้ไม่น่าจะได้ใช้เท่าไหร่ โอเค เราได้ A บวกมาสามอันแล้ว ขาดอีกห้าอัน โอ้ย เยอะอยู่ไอ้เนี่ย ไปต่อครับ ขาดอีกตั้งห้านะ ขอแสงมาหน่อยเถอะนะ แสง แสงไม่มาเลยนะ โอ้โห โอ้โห แสงไม่มาเลยครับ แย่นะ โอ้โห มาแต่ A นะครับ นี่แหละ โอ้โห ไม่ใช่นะ หืม สุ่มไปพันเจ็ดแล้วนะครับ โอ้โห หลังๆไม่ออกเลยนะ ดูทรงและ ไอ ดี นี้น่าจะโดนเยอะ โอ้โห โอ้โห ยังไม่ใช่อีกเหรอ A บวก โอ้โห เป็น S มาแทนนะ A บวก โอ้โห S มาอีกแล้ว A บวก เอ้ย ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ของในอีเวนต์นะ โอ้ย สูตรพ่อหมอลาวิท ใช่ไหมเนี่ย ขาดอีกห้าใบนะ สำหรับ A บวก โอเค มาแล้วหนึ่งอันนะครับ โอ้โห ได้อยู่นะ ขาดอีกสี่อันเท่านั้นนะ สุ่มไป สองพัน แล้วนะครับ เกือบเกือบ สองพัน ไม่ใช่เกือบดิ สองพัน แล้วอ่ะ ขอสักหนึ่งอันจะได้ไหม ตึ๊บ อื้อหือ ยังนิ่งอยู่ ยังนิ่งอยู่ โอ้ ไม่มา ไม่มาเลยนะครับ ในการแนวของขวัญ ไปต่อครับ นี่แหละ โอ้โห มาเป็น A แทน A บวกมาอะไรก็ไม่รู้ โอ้ B ล้วน หืม สูตรพ่อหมอยังใช้ได้อยู่ไหมเนี่ย สูตรพ่อหมอ นี่แหละ โอ้โห น้ำหอมมาอีก A บวก อืม หืม โอ้โห นิ่งกริบ นิ่งกริบ โอ้ มาแต่ A นะ น่าจะโดนล็อก A บวกเหมือนเดิม ไอ ดี นี้ โอ้โห ยังไม่มาอีกเหรอ โอ้ย ไปแลกไว้ก่อนดีกว่า <laughs> แลกไว้ก่อนนะทุกคน นี่ ขาดอีก สี่อันเอง ขาดแค่สี่อันนะ โอ้จะล่อกันห้าหกพันเลยเหรอ ถามจริง จะล่อกันห้าหกพันเลยเหรอ มาแต่ A นะ A บวกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอย่างที่ผมบอกอะ ถ้า ไอ ดี ไหนเนี่ย มันดวงดีเนี่ย มันก็จะปิดไวนะ แต่ถ้าโดนล็อกเนี่ย มันก็จะเป็นอย่างนี้แล้วนะครับ อืม เนี่ยดูดิ เปิดยังไงมันก็ไม่ได้ A บวกในอีเวนต์นะ โอ้ สุดจัดเลย นี่หมดไปประมาณเท่าไหร่แล้วเนี่ย สี่พัน แล้วนะครับ กดอีกสองทีก็หมด สี่พัน แล้วนะ โอ้ พันละอันนะทุกคน เออ มาแล้วนะครับ มาในลัคกี้นะ สุดยอด ขาดอีกสามอันนะครับ โอ้โห ลากเลือดนะ อีเวนต์นี้ สำหรับ ไอ ดี นี้นะครับ นี่แหละ โอ้โห ไม่มาเหมือน ไอ ดี ก่อนเลย มาแบบแพ็คคู่อ่ะ อื้อหือ มาแต่ A นะ A นี่ออกอย่างบ่อย เจอหน้ากันบ่อยมาก A อื้อหือ ดูทรงแล้วไม่น่าจะได้ทำชิ้นที่สอง โอ้โห B ล้วนสองรอบติด โอ้ย ขาดสามชิ้นเอง จี้ละพัน A บวกชิ้นละพัน โอ้ อื้อหือ ไม่ใช่ก็ โอ้ย โอ้โห มันต้องมาสักกล่องแล้วล่ะ จังหวะเนี้ย ไป โอ้โห ไม่มาเลย โอ้โห อันนี้ก็ยังไม่มาอีกเหรอ โอ้โห ไม่ไหวว่ะ มันสุดเกิน โอ้โห บีล้วน โอ้โห เบิร์ดคำสีว่าวเลยผม ไม่มีคำพูดนะ คือแบบ โอ้โห ไอที่ไหนที่มันจะโดนล็อกก็คือโดนล็อกเลยนะ นี่สุ่มไป สี่พันเจ็ดร้อย แล้วนะครับ สี่พันเจ็ดร้อย แล้วขาดสามชิ้นนะ อืม อืม ไปครับ โอ้โห เป็น S มาอีก A บวก เทมโบลีนเนี่ย โอ้โห มาแต่ A โอ้โห A มาสองรอบติด โอ้โห สามรอบติด โอ้โห สี่รอบ ไม่ใช่ <laughs> นึกว่าสี่รอบ โอ้โห เอ้ย โอ้ บีล้วนนะ ฮึบ อืม โอ้โห หมดไปห้าพันแล้วนะ นี่แหละ โอ้โห ยังไม่มาอีกเหรอ A บวก ตามหา A บวก ขาดสามชิ้นนะครับ A บวก โอ้โห เป็น S มาอีก โอ้โห เฮ้ย ดูทรงแล้ว ไอ ดี นี้ น่าจะหิน โอ้โห ยังไม่ได้อีกเหรอ อืม ไม้กระบอง S โอ้ ไม่ออกเลยครับ หลังๆ ไม่ออกมานานแล้วนะ โอ้โห เอาไงดีเนี่ยทุกคน โอ้โห ขาดอีกตั้งสามชิ้นนะ โอ้โห เฮ้ย เกมไม่อวยมันก็จะเป็นอย่างนี้นะ ดูดิ ขาดอีกสามชิ้นนะ กว่าจะปิดเว้น หืม ไปต่อครับ สู้ ยังไงเราก็ต้องสู้ หืม โอ้ เดี๋ยวสุ่มอีกสักพันหนึ่ง ถ้ามันยังไม่มานะ ก็ต้องเบรกไว้ก่อนนะครับ หืม เดี๋ยวจะมาสุ่มต่อนะ โอ้ ยังไม่มา โอ้โห กว่าจะมา กว่าจะมา แรกเลย ขาดสองชิ้นนะทุกคน โอ้โห กว่าจะมา งื้อโดนไปหกพันแล้วเนี่ย โอเค ขาดหนึ่งชิ้นนะ ขาดชิ้นเดียวนะครับ เดี๋ยวกดตรงนี้ก่อน เผื่อมันจะออกมาตรงนี้นะ กว่าจะมา นี่แหละ โอ้โห มันมาจริงๆด้วยนะ <laughs> มันมาจริงๆด้วยนะครับ โอเค ปิดแล้ว ดีใจดีปะเนี่ย โอ้ย ไม่น่าดีใจเท่าไหร่เลย แลกเป็นชิ้นนี้นะครับ แทมโบลีน ปาก เรียบร้อย ของฟรีขอเป็นของแถมได้ไหม แกนแม่เหล็กเลื่อนไหลเนี่ย อุปกรณ์เขียนแบบตึกลอยฟ้าก็ได้ ไป สองชิ้น อืม โอ้ รองเท้ากระโดดสีทอง รองเท้ากระโดด โอ้โห สเก็ตจรวด รองเท้ากระโดดอีกไหม รองเท้า โอ้โห สเก็ต โอเค แลกไปเลยนะครับ สำหรับ A ตรงนี้นะ แลกไป โอ้ ได้ทั้งสามอันนะ สำหรับแสง แสงรวมออฟนะ โอเคครับทุกคน สำหรับ ไอ ดี นี้ผมก็ปิดไปเท่าไหร่เนี่ย โอ้โห ผมไม่อยากจะนับเท่าไหร่เลยนะ ประมาณ หกพันสามร้อย นะ อื้อหือ หกพันสามร้อยห้าสิบ เพชรนะครับทุกคน สำหรับ ไอ ดี นี้นะ ปิดไป หกพันสามร้อยห้าสิบ เพชรนะ ถือว่ากลางๆนะครับ ไม่ได้แพงขนาดนั้นนะ อืม แต่ผมปิดไป สองพันเจ็ดร้อย อ่ะ ไอ ดี ที่แล้วอ่ะ โอ้โห ผมเลยรู้สึกว่ามันแพง <laughs> ผมเลยรู้สึกว่ามันแพงนะครับทุกคน อืม เพื่อนๆปิดกันไปเท่าไหร่เนี่ย ก็คอมเมนต์พูดคุยไว้ด้านล่างได้นะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไม่มีอะไรแล้วนะ ไม่รู้ว่าจะตามหาอะไรแล้วนะครับ โอเคครับทุกคน แล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ เจอปืน